สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุทุกคนนะจ้าสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพและฮักแพง บ่ในประเทศหรือต่างประเทศมานี่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ต้าเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ้า ยามเช้าๆ พ่อต้าเข้าครัวพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องอาหารเช้าเฮา
แม่นบ่
ฮะ
แม่นบ่
เออก็ใส่หม้ออยู่แต่ว่าใส่กับหน่อไม้ส้ม พ่อต้าเรียกว่าหยอก ใส่เกลือลงไปแล้ว
ใส่หม้อแท้ๆยังว่าหน่อไม้ส้มแม่น
อ้าวโซกแสบอย่าไปได้ลูกอย่าไปได้ลูก
อีอา
สบายดีพ่อแม่ดูลูกละ
ทุญาทุญา
ทุจ้าพ่อแม่ลูกลูก ทุจ้าพ่อแม่ อย่าไปอย่าไป สบายดีพ่อแม่ อ่ะสบายดีพ่อแม่ด้วยลูกโซกแสบหน่อยมาซอยพ่อใหญ่ตาเห็ดกิน ข้าวครัวแกงไก่ อาหารเช้าสู่ลูกลงดำนากินตอนเช้า แสบน้อยไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย อาทุจ้าพ่อแม่ด้วยลูก
อายุดูฮะ
เจาะจึง
จริงจริง
จึงเจาะจึง
จริงจริงจริง
จึงเจาะจึง
จริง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 
โห จึงเจาะจึงจึงจึงเจาะจึงจึงเจาะจึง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 เจาะจึงจึง เสียงหมอโพดพี่น้องอกอกอยู่ โศกแสบกับป้วนป่วนพอ
อันนี้อ่ะคนหมอคนหมอซอยแน่
<laughs> โศกแสบ
มาบ้านอ้าว
โศกแสบปวนน้ำพอใหญ่เห็ดกินพอ โอ้ <laughs>
ว้ายว้ายว้ายเสือสิครบเสือสิครบ
อยากออกเล่นน้ำได้น่ะโอ้ย
แน่แน่เบิ่งแน่นี่
โอ้ย
ใส่เกี้ยวแข้งนี่บ่แม่นใส่เกี้ยวข้อนี่
แม่น โพ เสียงหมอโพดพี่น้องอาหารเช้าเฮาก็คือแกงไก่พี่น้อง
อ่าเป็นตาแซ่บ
ลง ลงสู่ลูกเฮากินอยู่หน้าเบิ่งใกล้ๆน้ำกันพี่น้อง ว้าเสียงหมอโพดเป็นตาแซ่บพี่น้อง หอมมาดิ ใส่ หอมบัวพี่น้อง ผักตู่บ่มีเนาะ อืม แซ่บๆน้ำกันพี่น้องแกงไก่บ้าน ใส่หน่อไม้ส้มนำใส่หอมบัวหัวสะไคร้ หัวข่า โซกแสบกับป่วนป่วน อ้าตัวพี่น้องขอตาปิ้ง ปิ้งปีกมัน กับก้น อันนี้ตีนเกี่ยวใส่ใส่เกี่ยวตีน กับหัวหัวทาบี เป็นตาแสบบ่พี่น้องหมดจอมาแล้วจ้า โอ้ เฮาก็สิแล้วนะกินแล้วก็สิได้หาบลงส่งพวก สหายทีมงานเฮาอยู่มานาพี่น้อง ดำนาถะ ลงไปกินอยู่ หน้าพอแหละพี่น้องเอ้ยคันถาเฮาสิกินอยู่เฮือนมันก็ เที่ยวขึ้นเที่ยวลงมันไกลพี่น้อง เด้พี่น้อง แกงไก่เฮาก็ แล้วแล้วพี่น้องจ้า แซ่บแน่นอนพี่น้องสีมือพ่อต้าพี่น้อง พ่อต้าเป็นเชฟเองพี่น้อง มันเขาคั่วเองมาเลย
จึง จะเอาจริงจริง
แม่ตาเอานูโซกับเจ้าสิบ่อยากไหวแล้วโอ
จะเอาจริงจริงจริงจะเอาจริงจ้ริง
ยแสบ
จะเอาจริงจริงจริงจะเอาจริงจริง
โอ้ย <laughs> แสบแห้ง
จะเอาจริงจริง
แสบโพดแสบโพ
แน่เจ็บแน่เจ็บแน่เจ็บแน่ แน่เฮีย
พี่น้องเฮากะลงแล้วพี่น้อง หาบคือเก่าพี่น้อง หาบกระตาติบเข่าคือเก่าแนวอยู่แนวกิน เสบียงอาหาร ลงนาน้ำกันพี่น้องจ้า ส่งเข่า ลูกดำนา เฮาก็สิได้ลงซอยแหน่จังหน่อยคู่มือแบบนี้พี่น้องเพื่อเห็ดกินเห็ดอยาก เห็ดกินเห็ดอยากก็หาบลงเลย โอ้เขา เขาร้านสาวเพิ่นดำก่อนเขียวเบิ่ละแตกก็เบิ่ละพี่น้อง เขาแม่ตาห้ากะมากหนานา เพิ่นดำก่อนเขียวเบิ่แล้ว เอาละลูกสาวไห้สาวนาเฮาก็แบบนี้แหละพี่น้อง หาบกระดอนค้อนกระเดือง แต่ละมื้อ เห็ดกินลงส่ง เห็ดกินลงสู่กินแล้วกับ ดำนาเลยแม่ตากะ แดดเด้ ใส่กรุ๊บก่อนพี่น้องมันแดด เด้อพี่น้องลงกินข้าวอยู่ทงไห่ทงนาน้ำกันนะจ้า ลงกินข้าวอยู่ทงไห่ทงนา แกงน้ำแกงไก่ใส่น้ำมันสมคือเก่าพี่น้องอาหารเฮากะ เขาก็เจ้าเคี้ยวบัดละพี่น้อง เคี้ยวไปเบิดทงแล้วเขาร้านสาว งามขนาด เคี้ยวปื้อเลย เขาเฮาเลยยัง บ้านมางหนาหน้าเลย แต่ว่ากะสิงามอยู่คือกันพี่น้องเฮิงไปพุ่นแหละ กินข้าวทงไห่ทงนากินข้าวแล้วก็ลงดำต่อพี่น้อง กินข้าวแล้วก็ดำต่อเลยกะสิ มันสิบ่เสียเวลาแน่เนาะ เสียเวลาขึ้นลงมันซ่า แล้วก็มันใกล้แน่พี่น้อง จักสุเพิ่นดำก่อนได้จังไห้แล้ว มื้อนี้ก็แดดคือเก่าพี่น้อง แดดแม่งๆเลย ว่าสิมืดครึ้มฝน บอกครึ้มเลยแดด สงสัยแดดเป็นแดดเลยมื้อนี้พี่น้อง แดดแจ้แดดแจ้งเลย ถ้ากล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮาก็ยากเนาะ หาบยากพี่น้อง บ่าหามือหิวคือเก่าแหละ ก็เลย ถ้ามัน สั่นก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เสียงรถไถกันสนั่นอยู่แต่ละทุ่งพี่น้อง เฮากับขอนแล้วพี่น้องดำนากะ ขอนใกล้สิแล้วแล้วทุ่งนี้ แต่ว่ายังทุ่งลุ่มยังบ่ทันได้ไปแตะไปต้องเลย ยังอีกสองบ่อนพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นหน้าแม่ตาเองดอกพี่น้องหน้าลานทุ่งลุ่ม แล้วก็ทุ่งหนึ่งนะหน้าเขาเจ้าเฮาไปดำเอาเอาเขาซื่อๆพี่น้อง เฮาไปดำเอาเขาซื่อๆแต่ก็บ่แม่นหน้าเฮาเอง เอฟ ซี ผู้บอกเข้าใจว่าป้าดหน้าแม่ตาหลายแท้ว่าซั่น บ่แม่น น้อง หน้าเขาเจ้าเฮาไปดำเอาเขาซื่อๆ มาเบิ่งน้ำกันพ่อพี่น้องฮอดแล้ว ส่วนกำลังไถนากันอยู่ โอ้ ส่วนกระดำได้จังไห้แล้ว หนึ่งสองได้สองไห้เลย ไห้นี่ ไห้นี่ข้าวเจ้าบ่นี่ ข้าวเจ้าบ่นี่ พอดีบ่เหลือ
พอดีให้นี่พอดีเลย
เออ
ลงสวนน่ะ
เออพอดี
ลงสวนน่ะ
อืม ข้าวเจ้ากับข้าวกำ ข้าวกำเขาก็ใส่ไปให้หนึ่งพี่น้อง พอได้อันอันเห็ดข้าวสังขยากิน ข้าวเจ้าก็ใส่ไปสามไห่ เจ้าก็ได้ เฮาก็สงสัยสิได้ไปกินอยู่บ่องห่มคือเก่าพี่น้อง แถวนี้มันก็บ่ค่อยมีห่มนะ หน้าเฮาก็มีต้นไม้อยู่สองสามต้นหนังเบิดทง บ่มีหดห่มสินั่ง ไปกินห่มนั่นคือเก่าพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินข้าวเช้าอยู่ทงไร่ทงนาน้ำกันเด้อจ้า เออ เด้ต้นที่เหลือกันยังบ่หลายดอกพี่น้องจ้าเด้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  เด้เด้เด้ไปฮอดเที่ยงเอื้อยแหละ มันสร้างอีกสักประมาณสี่เช้า สี่มื้อคือสี่แล้วพี่น้องจ๋า แต่ว่าโตดำแล้วกันนี่เด้นี่พูดแหละ เด้เด้ที่เลี้ยวเห็นนี่แหละพี่น้องขึ้นไปฮอดปูนแหละคอกคอกไก่คอกงัวแม่ตาเขาละ กำลังเคี้ยวของแม่ตาดำก่อนก็ได้ เดี๋ยวขึ้นไปน่ะ ในบ้านหลังใหม่ น้องมีคาดไว้แล้วจ้ะคาดไว้ก่อนกินข้าว กินข้าวแล้วก็สิได้ลงมาดำต่อพี่น้อง แล้วพี่น้องจ้ามาเฮานี่ก็สมาพักผ่อนแล้วแม่ตาขอลาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วจ้าคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดเข้ามาหับดูหับชมหลายๆเนี่ยเด้อจ้าสบายดี